ทุกๆ ปีเนี่ยบัลลงดอร์ถูกยกให้เป็นรางวัลสูงสุดที่นักฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยใฝ่ฝันจะได้ครอบครองหลังยุคทองของเลโอเนล Messi และคริสเตียโน Ronaldo กำลังเลือนหายไป โลกของฟุตบอลครับก็เข้าสู่ศึกชิงบัลลังก์รุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยความดุเดือดและในปี 2025 นี้ครับอุสมานเดมเบเล่กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้ารางวัลนี้ไปครอบครอง หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์พลิกล็อกล่ะหากไม่ใช่เดมเบเล่จะมีใครที่เหมาะกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้อีกไหมเรามาดู 5 รายชื่อที่น่าสนใจกันครับ ขอบสนาม Special Presented by HiluxRevo Z Edition HiluxRevo ดีลแรงประหยัดเหลือๆลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ ลามีนยามาลดาวรุ่งแห่งยุคที่ไม่ธรรมดา ยามาลครับในวัย 17 ย่าง 18 ปี ฝากผลงานอันยอดเยี่ยมไว้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต่อยอดจากการเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโรปี 2024 โดยลงเล่นรวมทุกรายการนะครับทั้งหมด 55 นัด ยิงไป 18 ประตูกับอีก 25 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่น่าทึ่งมากครับสำหรับดาวรุ่งที่อายุไม่ถึง 20 ปี หนึ่งในช่วงที่กลายเป็นไฮไลท์แห่งปีครับคือประตูที่โซโล่เดียวใส่อินเตอร์มิลานในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจ้าตัวครับลากบอลก่อนซัดเสาไกลจนแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยแชร์คลิปกันกระหึ่มโซเชียลมีเดียและสร้างภาพจำว่ายามาลไม่ใช่แค่ดาวรุ่งแต่คือซูเปอร์สตาร์ที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขาพิเศษยิ่งกว่าคือประวัติศาสตร์บัลลงดอร์ครับที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีดาวรุ่งที่อายุไม่ถึง 20 ปีคว้ารางวัลนี้ได้มาก่อนเลย ยามาลครับจึงอาจจะเป็นคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์ดังกล่าว ซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นจริงนะครับจะเป็นการจารึกชื่อของเขาในฐานะนักเตะที่เปลี่ยนโฉมวงการฟุตบอลวิตินยาจอมทัพขับเคลื่อนเกมของเปแอสเชแม้จะไม่ได้ยิงประตูมากมายเหมือนบรรดากองหน้าครับแต่บทบาทของวิตินยาในแผงกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลเขาคือคนที่เชื่อมเกมคุมจังหวะและเป็นหัวใจที่ทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้อย่างไหลลื่นเขาลงเล่นรวมทุกรายการนะครับ59 นัดยิง 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์วิตินยาครับได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามหลังจากมีส่วนสำคัญที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยประสบความสำเร็จคว้า 4 แชมป์ได้แก่แชมป์ UCL แชมป์ลีกเอิงแชมป์เฟรนช์คัพและแชมป์ซูเปอร์คัพของฝรั่งเศสในบริบทของบัลลงดอร์นะครับกองกลางเนี่ยมักจะถูกมองเป็นตัวรองเมื่อเทียบกับกองหน้าที่สถิติการยิงประตูโดดเด่นแต่เราก็ได้เห็นตัวอย่างมาแล้วครับอย่างเช่นลูก้าโมดริชในปี 2018 และโรดี้ในปี 2024 หากว่าผลงานในสนามครับมีอิทธิพลต่อความสำเร็จของทีมมากพอกองกลางครับก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเจ้ารางวัลอันยิ่งใหญ่นี้ได้เช่นกัน ราฟินญาจากนักเตะที่ถูกมองข้ามสู่ตัวความหวังของบาร์เซโลนาเมื่อปีก่อนครับราฟินญาเนี่ยเจอเสียงวิจารณ์หนักมากจนถึงขั้นขนาดมีข่าวว่าจะโดนขายทิ้งแต่หลังจากการมาของฮันซี่ฟลิกครับเขากลับมาคืนชีพอีกครั้งและกลายเป็น key man คนสำคัญครับที่แฟนบาร์ซ่าเนี่ยเชื่อมั่นว่าจะเรียกฟอร์มได้ร้อนแรงขั้นสุดเหมือนกับ HiluxRevo ดีลแรงประหยัดเหลือๆโดยเขาครับลงเล่นทุกรายการเนี่ย57 นัดซัดไปถึง 34 ประตูกับอีก 25 แอสซิสต์เท่ากับว่าเขามีส่วนร่วมกับประตูมากถึง 59 ลูกตัวเลขดังกล่าวนะครับไม่เพียงแค่พิสูจน์ถึงประสิทธิภาพในเกมรุกแต่ยังสะท้อนถึงความสม่ำเสมอและความมั่นใจที่กลับมาเต็มเปี่ยมยิ่งไปกว่านั้นครับประตูของราฟินญาเนี่ยมันเกิดขึ้นในเกมใหญ่ที่มีความหมายเช่นเอลกลาซิโก และรอบน็อกเอาท์ของแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่สื่อและผู้มีสิทธิ์โหวตบัลลงดอร์เนี่ยให้ความสำคัญเสมอครับการยิงใส่ทีมกลางตารางเนี่ยอาจจะไม่ดังเท่าก็ได้แต่การสร้างความแตกต่างในแมตช์ที่ทั้งโลกจับตามองนั่นแหละครับคือปัจจัยที่ยกระดับเขาเข้าสู่การเป็นตัวเต็งบัลลงดอร์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ความสม่ำเสมอที่ยังคงอยู่แม้ว่าซาร่านะครับกำลังเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพค้าแข้งของเขาอายุก็แต่ 33 ปีเข้าไปแล้วครับแต่ราชาแห่งอียิปต์คนนี้ครับก็ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกแน่นอนเขาผลิตสกอร์มากมายให้กับลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้วครับโดยยิงไป 34 ประตูกับอีก 23 แอสซิสต์จากการลงสนาม 52 นัดรวมทุกรายการจริงๆแล้วดูเหมือนเขาจะเก่งขึ้นตามอายุด้วยซ้ำนะครับและในยุคนี้ครับสถิติเนี่ยถูกนำมาใช้ชี้วัดการคว้ารางวัลส่วนบุคคลมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุผลนี้ครับซาร่าจึงถือว่าเป็นผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งสำหรับบัลลงดอร์ปี 2025 โดยเฉพาะเมื่อลิเวอร์พูลครับสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่อาร์เนอร์ สล็อตเข้ามาคุมทีมแถมเจ้าตัวครับยังคงได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ PFA อีกด้วยไม่แปลกใจเลยครับที่เจ้าตัวเนี่ยจะถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่จะคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้เดซิเร่ ดูเอดาวรุ่งม้ามืดที่ทุกคนต้องจับตามองหากปีนี้ครับมีชื่อใดที่ถูกพูดถึงในฐานะม้ามืดแห่งเวทีบัลลงดอร์ปี 2025 ชื่อของเดซิเร่ ดูเอครับคือตัวเลือกที่แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยไม่อาจมองข้ามได้ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสรายนี้ครับเพิ่งสร้างผลงานสุดสะท้านในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการกดไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องจากทั้งสนามความโดดเด่นของดูเอครับไม่ได้มีเพียงแค่นัดชิงเท่านั้นตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาครับเขาคือ key man คนสำคัญลงเล่นทุกรายการนะครับ 61 นัดยิงไป 16 ประตูกับอีก 16 แอสซิสต์แม้จะอายุเพียงแค่ 20 ปีครับแต่สิ่งที่ทำให้ดูเอเนี่ยก้าวเข้ามาอยู่ในรายชื่อผู้เข้าชิงบัลลงดอร์คือ Impact โดยตรงครับที่มีต่อความสำเร็จของทีมฤดูกาล 2024-2025 ครับเขาไม่เพียงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของขุมกำลังเปแอสเชหากแต่เป็นตัวแปรสำคัญในการคว้า 4 แชมป์ต่างหากครับเขาแสดงให้เห็นถึงความกล้าเล่นความเฉียบคมและการสร้างสรรค์ที่แตกต่างด้วยตัวเองซึ่งรางวัลบัลลงดอร์ครับมักจะถูกมอบให้นักเตะที่สามารถกำหนดชะตาของทีมได้และดูเอครับทำสิ่งนั้นได้ตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้เขาครับได้รับการยอมรับว่าเป็นว่าที่ซูเปอร์สตาร์และเป็นหนึ่งในม้ามืดที่คู่ควรกับการชิงรางวัลในปีนี้แม้สื่อแทบทั้งหมดนะครับจะยกให้อุสมานเดมเบเล่เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งตัวจริงของบัลลงดอร์แต่เส้นทางสู่การคว้ารางวัลครับก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะยังมีอีก 5 ชื่อที่พร้อมก้าวขึ้นมาท้าทายเขาได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นความสดใหม่ของลามีนยามาลความนิ่งและครบเครื่องของวิตินยาฟอร์มมันร้อนแรงของลาฟินยาความสม่ำเสมอของโมเมดซาร่าหรือว่าการแจ้งเกิดของเดซิเล่ดูเอทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับคือผู้ท้าชิงที่พอทำให้การลุ้นบัลลงดอร์ปีนี้เนี่ยเข้มข้นยิ่งกว่าที่เคยแล้วสำหรับเพื่อนๆเลยครับคิดว่าปีนี้รางวัลบัลลงดอร์ควรจะเป็นของใครคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบสนาม Special Presented by HiluxRevoZEdition HiluxRevo ดีลแรงประหยัดเหลือๆลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้